สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาลูกค้ามาดูนะคะ เจ้าตัว Wildtrak นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเกียร์ 6 สปีดนะคะสำหรับราคาจะอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะ ว่าคันนี้นะคะนุ้ยได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะนุ้ยได้ใส่ตัวชุดแต่ง WILD นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับชุดแต่ง WILD ตัวนี้นะคะ และมาที่ตัวกระจังหน้าค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้เปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ FORD ให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวลายธงชาตินะคะอันนี้ลูกค้า request มาเป็นพิเศษเลยสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ เราจะมีไฟสิวมาให้ด้วยนะคะ3ดวงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ และตัวครอบไฟหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ได้ใส่ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED Multi Reflector แล้วนะคะ พร้อมกับตัวไฟ Daylight วิ่งกลางวันมาให้ด้วยนะคะ และตัวไฟตัดหมอกค่ะ จะเป็นแบบ LED นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาในส่วนของตัวสกู๊ปกันบ้างค่ะ สำหรับสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ป two-tone นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถนะคะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ ดูเท่มากๆเลย และมาที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของชุด WILD นะคะ คิ้วล้อของเขานะคะ จะขนาดอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ และเป็นคิ้วล้อแบบเรียบไม่มีหมุดนะคะ ส่วนของคิ้วล้อลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดนะคะ เราได้ยึดเจาะกับตัวรถด้านล่างนะคะ แล้วก็ยิงด้วยตัวซิลิโคนนะคะ ตัวนี้รับรองไม่หลุดแน่นอนค่ะ และมาในส่วนของตัวแม็กยางค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ เป็นแม็กของ B Project นะคะ ตัวนี้ offset -44 นะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางของโอทานินะคะ ในส่วนของตัวสเปคยางนะคะ จะเป็น 33คูณ12.5 นะคะ R20 นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ใส่แม็กขนาดขอบ 20 แล้วนะคะ เรา ได้ทำการยกช่วงล่างนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ได้เสริมเป็นตัวปีกนกแบบปรับองศานะคะ พร้อมกับตัวรองก้อนนะคะ ตัวนี้ยกเพิ่มอีก 2 นิ้วนะคะ และสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะคะ และสำหรับตัวราวหลังคานะคะ ตัวนี้นะคะของรุ่น Wildtrak นะคะราวหลังคานะคะเขามีมาให้นะคะจากโรงงานแล้วนะคะ ราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าสามารถไปติด rack เพิ่มได้นะคะสำหรับการ ท่องเที่ยวหรือบรรทุกของนะคะสไตล์ออฟโรดนะคะ และมาที่ด้านข้างเลยค่ะสำหรับตัวด้านข้างนะคะลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นลายสติกเกอร์คำว่า Raptor นะคะ และสาดโคลนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถนะคะ ดูสวยมากๆเลย และสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัว sport bar ตัวนี้นะคะ เรามีมาให้นะคะ จากโรงงานแล้วนะคะ เป็น sport bar ดีไซน์ใหม่นะคะ ตัวนี้เราสามารถรัดของได้นะคะ หรือว่าติด rack เพิ่มได้นะคะ มาที่ไฟท้ายเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ เป็นแบบ Full LED เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ อันนี้ดูมีมิติเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ และที่ฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวกาบท้ายนะคะ เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ FORD นะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ และสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวกล้องโลโก้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกล้องมองหลัง และคำว่า Ranger ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบปั๊มนูนแล้วนะคะ จะไม่ใช่แบบสติกเกอร์แล้วนะคะ และสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ กันชนท้ายนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีกาไฟนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้นะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ เราจะมีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างด้วยนะคะสำหรับเวลาที่ลูกค้านะคะ ขึ้นหยิบสัมภาระท้ายกระบะนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ที่แผงประตูเลยนะคะ ตัวแผงประตูตรงนี้จะเป็นแบบหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ พอรุ่นนี้นะคะ สัญลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ จะเป็นดำตัดส้มนะคะ มาที่ตัวเบาะเลยค่ะสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ และปักคำว่า Wildtrak นะคะ ที่ตัวพนักพิงนะคะสำหรับตัวเบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ และมาที่ตัวหน้าจอกันบ้างค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ สำหรับหน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้นะคะรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ ยังมีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะคะ และระบบ Ford Pass Connect นะคะ ตัวนี้นะคะ ทาง Ford เรามีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ และมาที่ด้านล่างค่ะ สำหรับด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแท่นชาร์จไร้สายนะคะ และช่องต่อสายนะคะ USB แบบ Type A และ Type C นะคะ มีมาให้นะคะ และสำหรับตัวเบรกมือนะคะ ในรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะ เบรกมือจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ และมาปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มนะคะ และตัว traction control นะและตัว traction control นะคะ ตัวนี้นะคะที่มีมาให้นะคะ และสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ Airbag นะคะของเขานะคะมีทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันนะคะ ความปลอดภัยนะคะ คุ้มๆกันไปเลยนะคะ กับราคาแค่ 149,000 บาทนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะนุ้ยพาดูนะคะ รอบคันและภายในนะคะ ของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ กับตัวชุดแต่ง WILD นะคะ และล้อขอบ 20 นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบแนวการแต่งนะคะ แบบที่นุ้ยพาชมนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ ที่เบอร์ 0649626992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ นุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ และส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ